สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Charisma 456 Channel เช่นเดิมนะคะและนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนตุลาคม 2566 ค่ะ และเดือนนี้เรามีอีเวนต์ใหญ่นะคะ นั่นก็คือพระราหูกำลังจะย้ายนั่นเองค่ะ ในวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็อยู่ไปอีกปีครึ่งเลยค่ะ พลังงานของพระราหูนะคะ มีทั้งด้านดีนะคะ แล้วก็ด้านไม่ดีเหมือนดาวดวงอื่นๆเลยค่ะ ด้านดีนะคะก็จะเป็นเรื่องเงินโชคลาภนะคะเป็นอะไรที่ได้มาง่ายๆก้อนโตค่ะ มีความเฉลียวฉลาดแพรวๆนะคะ และมีเสน่ห์อย่างร้ายกาจค่ะ หาเงินเก่งหมุนเงินเป็นนะคะ ส่วนพลังงานทางด้านลบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอบายมุขนะคะ อะไรที่มันเทาๆแบบนี้นะคะ ความลับความลึกลับนะคะ บางทีเนี่ยฉลาดแกมโกงเกินไปนะคะ ออกไปแนวโกงซะด้วยซ้ำ ใช้เงินมือเติบนะคะ สายเปย์ค่ะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้แบบนี้นะคะจริงๆแล้วชามีคลิปนะคะ เกี่ยวกับพลังงานของดาวต่างๆนะคะ ตั้งแต่0ถึง9ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูได้เลยค่ะ ชาทำมาแบบให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะคะ และสิ่งที่บอกทุกคนในทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าการอ่านพลังงานดาวประจำเดือนแบบนี้เนี่ยนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ เจาะจงที่คนใดคนหนึ่งไม่ได้เพราะว่าชาเนี่ยไม่ทราบพื้นดวงของคุณนะ อะไรที่ฟังแล้วดีนะคะเอาไปทำตามค่ะ รับพลังงานดีๆไปนะคะ แต่อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้ ชาก็แค่ทำนายตามพลังงานดาวที่ขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ และตอนนี้ขอทุกท่านไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ
ลัคนาราศีมังกรค่ะ ราหูหมายเลข8นะคะ เป็นเจ้าบ้านการเงินค่ะ และจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่ง สังคมค่ะ ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมปี 66 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 68 ค่ะ ราหูเจ้าบ้านการเงินเข้าบ้านสังคมแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ปีครึ่งนับจากที่ราหูย้ายไปเลยนะ ที่มาของเงินของคุณเนี่ยนะคะ หรือว่าแหล่งรายได้ของคุณเนี่ย ก็คือผู้คนค่ะ การออกไปเจอผู้คนนะคะ อะไรก็ได้ค่ะที่ต้องติดต่อเจรจา หรือว่าการเดินทางนะคะ การที่ต้องไปเจอคนเยอะๆค่ะ ขายของให้กับคนเยอะๆ สื่อสารกับคนเยอะๆ สอนคนเยอะๆ พูดกับคนเยอะๆค่ะ ใครที่ทำออนไลน์เด่นมากเลยนะคะ มีสิทธิ์ร่ำรวย มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักค่ะ ยอดขายถล่มทลายกันเลยทีเดียว ที่ไหนมีคนที่นั่นมีเงินค่ะ พยายามเป็นที่รู้จักให้ได้มากที่สุดนะคะ ทำการตลาดโปรโมทดีๆค่ะ ลูกค้าเข้ามาเยอะแน่นอน และเป็นช่วงที่การเงินเนี่ยจะดีแบบยาวๆไปเลยนะคะ นับจากนี้ไปอีก 4 ปีครึ่งค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ราหูเนี่ยนะคะ ย้ายจากบ้านสังคมแล้วนะคะ ก็เข้าบ้านดีอีก 3 ปีเลยค่ะ เป็น 4 ปีครึ่งที่ คุณเนี่ยจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความร่ำรวยได้แบบยาวๆเลยนะคะ แต่การที่จะให้เงินเข้านะคะ คุณก็ต้องทำมาค้าขายนะคะ หากว่าคุณอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไร ไม่พัฒนาตัวเองนะคะ ไม่พัฒนาธุรกิจ ไม่คิดที่จะขยับขยายเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับปล่อยพลังงานดีๆ แบบนี้ค่ะ ไปแบบเปล่าประโยชน์ และนี่น่าจะเป็นลัคนาที่ปังที่สุดแล้วนะคะ ในเรื่องการเงินของการย้ายของราหูในครั้งนี้ค่ะนะคะ ก็คือปังสุดในรอบ 18 ปีเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นสิ่งที่หาได้ยากจริงๆค่ะ หากตอนนี้นะคะ คุณยังไม่เป็นที่รู้จักในคนหมู่มาก หรือว่าในสายงานที่คุณทำอยู่ คุณจะต้องออกไปสร้าง connection เพิ่มค่ะ ยิ่งเป็นที่รู้จักมากนะคะ โอกาสทางการเงินก็ยิ่งมากตาม นอกจากพลังงานของราหูจะให้อิทธิพลทางด้านดีในเรื่องเงินแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันนะ การใช้เงินเก่งค่ะ เก่งพอๆกับที่หามาได้นั่นแหละ ก็คือหามาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดนะคะ ความเป็นราหูอะค่ะทุกคนมีความลุ่มหลงนะคะ ชอบใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ อู้ฟู่อะไรแบบนี้นะคะ กินหรูอยู่สบาย คุณเนี่ยสามารถหมดเงินไปกับการสังสรรค์เข้าสังคมกินดื่มเที่ยวนะคะ และรวมไปถึงเรื่องอบายมุขด้วย การเข้าสังคมเพื่องานเพื่อธุรกิจหรือว่าเพื่อสร้าง connection เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ แต่ควรอยู่ในขอบเขตที่พอดีค่ะ หากมากเกินไปนะคะ ก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยหมดเงินไปมากกว่าที่ควรจะเป็นได้ค่ะ ควรเหลือเก็บไว้บ้างนะคะ แล้วก็วางแผนการเงินให้รอบคอบค่ะ อะไรที่ได้มาง่ายก็จะออกไปง่ายเป็นเรื่องปกติมากเลยนะคะ แต่ถ้าคุณสามารถใช้ประโยชน์ของพลังงานดีๆ ในช่วงนี้ของราหูได้ ก็จะสามารถร่ำรวย มีกินมีใช้แบบยาวๆไปเลยค่ะ เรียกได้ว่ามั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวยค่ะ แนะนำให้วางแผนการเงินให้ดีนะคะ ในเรื่องของการลงทุนเพื่อที่จะได้เพิ่มทรัพย์สินนะคะ ให้มีมากขึ้น เพิ่มพูนขึ้นค่ะ ต่อมาเป็นดาวอังคารหมายเลข3ค่ะ เป็นเจ้าบ้านครอบครัวแล้วก็โชคลาภค่ะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งการงานนะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ ช่วงนี้คุณจะมีความขยันทำงานตามพลังงานของดาวอังคารเลยนะคะ ดีแล้วล่ะค่ะ ถึงจะมีคำกล่าวที่ว่าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวยนะคะ แต่ถ้าไม่ขยันเลยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นกันเนาะ แต่ว่าก็อย่าหักโหมนะคะ เพราะเดี๋ยวต้องเอาเงินที่หามาได้เนี่ยไปหาหมอแทน การงานจะมีความก้าวหน้ามั่นคง มีการเลื่อนขั้น ได้ทำงานสำคัญโปรเจกต์ใหญ่ๆ แล้วก็มีรายได้เพิ่มนะคะ อาจจะเป็นโบนัส ค่าคอมมิชชั่น หรือบางคนอาจจะได้เริ่มต้นทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ใครที่กำลังเริ่มต้นนะคะ ตอนแรกอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าไม่ท้อไปซะก่อนนะคะ สำเร็จสมหวังแน่นอนค่ะ ต่อมาเป็นดาวพุธนะคะ หมายเลข 4 เป็นเจ้าบ้านอุปสรรคและความเจริญค่ะ เข้าสู่ตำแหน่งการงานนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ คุณมีเกณฑ์ต้องเดินทางบ่อยในเรื่องงานนะคะ อาจจะต้องติดต่อผู้คนมากขึ้น ใครที่เป็นสายสันโดษชอบอยู่คนเดียวนะคะ ควรฝึกทักษะการเข้าสังคมไว้บ้างก็ดีค่ะ จะมีประโยชน์กับคุณมากในเรื่องของงานนะคะ บางคนนะคะเป็น introvert ไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆนะคะ แต่อย่าลืมค่ะว่าราหูย้ายครั้งนี้นะคะ เงินอยู่ที่คนค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ skill การพูดหรือว่าการเข้าสังคมการพบปะผู้คนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ตัวชาเองเนี่ยก็รักสันโดษค่ะ เป็นพวก introvert แต่ทักษะการเข้าสังคมนั้นจำเป็นจริงๆในเรื่องงานและโอกาสต่างๆ และแน่นอนค่ะ เมื่อคุณกำลังก้าวหน้ามั่นคง ย่อมมีคนอิจฉาหมั่นไส้นะคะ อาจจะเป็นคู่แข่งที่ทำงาน คนที่เล็งตำแหน่งเดียวกับคุณ คู่แข่งทางธุรกิจนะคะ จะพยายามสกัดดาวรุ่งค่ะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรมาฉุดคุณได้ละค่ะ ถ้าไม่มีศัตรูนะคะ การงานก็จะมีช่วงที่วุ่นวายบ้างค่ะ จะมีปัญหามาให้แก้นะคะ แต่สุดท้ายคุณก็จะผ่านมันไปได้แบบฉลุยเลย แถมยังมีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศจากเรื่องงานด้วยค่ะ ไปดูงานหรืออาจจะได้ย้ายไปทำงานต่างประเทศเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นงานที่ดีนะคะ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นสร้างความมั่นคงให้คุณนะคะ ก็ขอยินดีด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะ คือดาวอาทิตย์หมายเลข1นะคะ เจ้าบ้านโรคภัย โคจรเข้าสู่ตำแหน่งการงานอีกแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ ช่วงนี้ค่ะมีดาวมารวมกันที่บ้านการงานถึง 3 ดวงค่ะ บอกเลยว่างานยุ่งแน่นอนค่ะ คุณจะทำงานจนไม่ได้พักเลยนะคะ หรือไม่ก็เอาแต่ทำงานไม่ยอมพักเองค่ะ เหมือนกับว่าช่วงนี้หัวกำลังแล่นเครื่องมันกำลังติดนะคะ เงินทองกำลังไหลมาเทมาตัวคุณเองเลย ไม่อยากหยุดทำไม่อยากพักนะคะ แต่ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ ถ้าร่างกายเราเนี่ยนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ เราจะเอาแรงเหล่านี้นะคะ ไปหาเงินเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราป่วยนะ เงินที่หามาได้ก็ต้องหมดไปกับการรักษา น่าเสียดายแย่เลยนะคะ คือเอาง่ายๆค่ะ อย่าหักโหม อย่าทำงานจนป่วยนะ สรุปเลยนะคะ สำหรับลัคนาราศีมังกร ราหูย้ายรอบนี้นะคะ ปังมาก เฮงมาก สุดๆไปเลยนะคะ ถ้าคุณตั้งใจทำตั้งใจสร้างนะคะ รวยแน่นอน ชาวมังกรเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากอยู่แล้ว ถ้าเอาจริงอะสำเร็จแน่นอน แต่ให้ระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงนะคะ เพราะว่าราหูใช้เงินเก่งมาก และชอบหมดเงินไปกับความสุขชั่วคราวนะคะ หรือว่าของที่ไม่มีประโยชน์ ของแพงไร้สาระของที่ไม่จำเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ ปีครึ่งนี้นะคะจำไว้ว่ายิ่งเป็นที่รู้จักยิ่งรวยค่ะ เงินมาจาก connection คู่ค้าหุ้นส่วนธุรกิจนะคะ การงานในช่วงนี้ก็ดีมากค่ะ ยุ่งมากรุ่งมาก เพียงแต่ว่าคอยระวังว่าจะมีคนมาสกัดดาวรุ่งนิดนึงนะคะ เพราะว่าความอิจฉานั่นแหละค่ะ ขอแค่ตั้งใจทำงานพัฒนาตนเองไม่ต้องไปสนใจพลังงานลบๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรทำคุณได้แล้วค่ะ อย่าลืมเช็คอายุพาสปอร์ตด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะได้เดินทางไกลเรื่องงานค่ะ
และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนตุลาคมนะคะ พลังงานของพระราหูเนี่ยนะคะ จะอยู่กับเราไปปีครึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ไม่มากก็น้อยนะคะ จะเป็นทั้งด้านดีหรือว่าด้านร้ายเนี่ยนะคะ นอกจากพื้นดวงแล้วก็พลังงานดาวค่ะ อยู่ที่การกระทำของตัวคุณด้วยนะคะ ชาบอกเลยนะคะว่าคนเราค่ะ ถ้าศีลครบนะคะ แล้วมีความกตัญญูรู้คุณค่ะ พลังงานร้ายๆหรือว่าลบๆนะคะ จะทุเลาเบาบางลงได้ค่ะ และใครนะคะที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ หรือว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณเลยนะคะ พลังงานดาวเนี่ยไม่ใช่เลย เป็นไปได้ค่ะว่าลัคนาของคุณเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ ลัคนากับราศีต่างกันนะคะ ราศีก็คือวันเดือนปีเกิดค่ะ แต่ว่าลัคนาเนี่ยคือเวลาเกิดของคุณ ถ้าคุณฟังแล้วเนี่ยยังไม่ตรงนะคะ คุณสามารถไปหาลัคนาของตัวเองได้ค่ะ และชาก็มีโปรแกรมตรวจลัคนาฟรีมาให้คุณค่ะ คุณสามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆได้ดังนี้เลยค่ะ แอดซินแส อย่าลืมใส่เครื่องหมายแอดนะคะ แอด ZINSAE แบบนี้นะคะ 2 ใส่รายละเอียดของคุณลงไปค่ะ ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ และสิ่งที่จะทำให้คำทำนายเนี่ยแม่นยำเข้าไปอีกก็คือเวลาเกิดของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ทราบเวลาเกิดนะคะ ใส่เข้าไปด้วยค่ะ 3 ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ใช้งานฟรี 30 วัน ใส่โค้ดเชิญเข้าไปด้วยค่ะ นั่นก็คือ NANAT นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลืมใส่โค้ดเชิญนะคะ คุณก็จะได้รับสิทธิ์ใช้งานฟรีเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ กดผูกดวงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะสามารถตรวจดวงชะตาของตนเองในเรื่องต่างๆได้แล้วค่ะ แถมเมื่อเวลามีดาวย้ายตำแหน่งนะคะ โปรแกรมเนี่ยก็จะแจ้งเตือนและมีคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเลยค่ะ เหมือนมีซินแสมาอยู่ข้างๆกายตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าโปรแกรมเนี้ยมีประโยชน์กับคุณแล้วคุณใช้งานแล้วคุณรู้สึกว่าชอบเนี่ยนะคะ คุณสามารถเติมเงินเพื่อใช้งานต่อได้นะคะ เมื่อครบ 30 วันแล้ว จะมีแพ็กเกจและโปรโมชั่นดีๆมากมายเลยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่อยากใช้ต่อก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณสามารถลบโปรแกรมนี้ทิ้งได้เลยค่ะ หรือจะปล่อยไว้อย่างนั้นก็ได้นะคะ จะไม่มีการเรียกเก็บเงินเพิ่มใดๆ และไม่มีการขอข้อมูลที่เกี่ยวกับการเงินของคุณใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้สามารถสบายใจได้เลยค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองไปใช้งานดูค่ะ เพราะว่าความแม่นยำเนี่ยไม่แพ้หมอดูแม่นๆเลยนะคะ พูดไปจะหาว่าชาโม้ลองไปพิสูจน์กันเองก็แล้วกันค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์บอกชาด้วยนะคะ และชาก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังของชานะคะ สุขกายสบายใจร่ำรวยเงินทอง มีแต่โชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามา และอย่าลืมคิดดีทำดีเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ